สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ เรามาดูกันเลยว่าพลังงานความรักของคุณเป็นอย่างไรนะคะ สามารถรับชมได้ทั้งแบบลัคนาและราศีนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ พลังงานหลักพลังงานตัวตนของคุณนะคะ อืม มีความสุขมากๆเลยอะชาวราศีเมษนะคะ ทุ่มเทในเรื่องของการงานการเงิน มีความสุขกับชีวิตของตัวเองมากๆนะ อ่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เหมือนพัดลมจะปลิว อ่ะ พัดลมจะพัดไพ่นะคะ โอเค มาค่ะต่อ เอ่อ พลังงานของคุณนะคะ อย่างที่บอกเลยมีความรู้สึกพึงพอใจในชีวิตของตัวเองมากๆในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ในเรื่องของ ความรักนะคะ ในเรื่องของงาน งานอาจจะเยอะแต่คุณก็ อยู่ในจุดที่ รับมือได้เนาะ เหมือนกับว่าคุณ คุณมีประสบการณ์ คุณมีทักษะในการที่จะทำงานอยู่แล้วนะคะ ไม่ เอ่อ ต่อให้ จะมีงานเยอะคุณก็รับมือได้นะคะ แล้วก็ผลตอบแทนของคุณกำลังจะ ผลิดอกออกผลในเรื่องของการเงินนะ เสน่ห์ เสน่ห์ดีมากนะคะ ในช่วงนี้นะ ไพ่เก้าถ้วยในเรื่องของความรัก The Lovers นะคะ มีคนแอบรักแอบชอบหรือว่า มีคนแบบ เข้ามาหลงเสน่ห์คุณก็ได้ คือในช่วงนี้คุณดูดีดูมีเสน่ห์ดึงดูด เพศตรงข้ามมากๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเจาะในเรื่องของความรักนะคะ เป็นยังไงบ้าง ความรักของคุณเกี่ยวข้องกับคนไกลชาวต่างชาติได้ คนที่ ไปไปกลับๆในความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ที่ยังไม่นิ่งอะค่ะนะ อ่า เป็นคนที่มี วัยที่แตกต่างกันได้ คนเก่าๆที่กลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้ หรือบางท่านบางคนเนี่ย วนๆเวียนๆอยู่ในความสัมพันธ์นี้ เรื่อยๆนะคะ ไม่ ไม่ ไม่มีการจบกันแบบจริงๆนะคะ อาจจะห่างหายกันไปแล้วก็กลับมาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คุณน่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันยังไม่ได้ชัดเจนอะไรนะคะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนไกลชาวต่างชาติได้ พ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ อืม พลังงานความรักของคุณนกมองว่า เอ่อ ถ้าคุณมีประเด็นกันเนาะ ขึ้นไพ่เดท กับแฮงแมน หยุดนิ่งกันไปไม่ได้คุยกันอะมีเกณฑ์นะคะ ที่คนคนนี้จะติดต่อสื่อสารมาหาคุณ หรือว่าคุณทั้งคู่มีโอกาสที่จะได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ คนคนนี้ยังคิดถึงคุณ อยากเข้าหาอยากง้อคุณนะคะ ยังอยากที่จะได้รับโอกาสจากคุณอะ คุณยังเป็นคนที่อยู่ในใจเขาคนที่ดีที่สุดอะ อืม ธาตุลม ธาตุดิน ธาตุน้ำนะคะ มาทุกธาตุเนาะ ธาตุไฟ พลังงานของพ่อไม้แม่ไม้นะคะ อืม เป็นไปได้นะคะ ว่าเขาอาจจะกลับมาในช่วงเวลาที่คุณตัดสินใจที่จะ move on ที่จะโฟกัสกับชีวิตของตัวเอง ทำงานหาเงินอะไรอย่างเงี้ยนะ อย่างที่บอกเลยคนคนนี้เป็นคนไกลได้นะคะ หรือเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางด้านภาษา เป็นคนวันเสาร์ก็ได้นะ วันพฤหัสขึ้นมาด้วย เนี่ยค่ะ คือไพ่บอกว่าจะมีคนเก่าๆวนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ คนที่มีประเด็นกันไปเนี่ย หรือคุณอาจจะตัดเขาแล้วก็ได้นะ อ่า เขาอยากกลับมาทุ่มเทในความรักครั้งนี้ อยากที่จะกลับมาทำดีกับคุณอะ เป็นคนที่เงียบหายกันไปจริงๆนะคะ สำหรับไพ่ใบนี้เนาะ เขายังลืมคุณไม่ได้นะ อ่ะ มาดูกันนะคะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ ชาวราศีเมษ หรือเป็นตัวคุณก็ได้นะ พลังงานสลับกันได้ คุณอาจจะรู้สึกแบบนี้กับคนคนนั้นนะคะ ขึ้นไพ่ เอ่อ เก้าดาบนะคะ The Moon นะคะ Knight ถือเหรียญห้าถ้วย แล้วก็ Chariot คนคนนี้รู้สึกผิดกับคุณค่ะ เขารู้สึกผิดกับคุณ เขายังคิดเกี่ยวกับเรื่องของคุณมากมายเลย เขาก็น่าจะพยายามตัดใจจากคุณนะ แต่ทำไม่ได้เนาะ อืม ทำไม่ได้ สามดาบ บางท่านบางคนตกอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นตัวเลือกเป็นรักซ้อนได้นะคะ หรือใครคนนี้น่าจะทำให้คุณเสียใจ อืม เขา เขาไปคบซ้อนหรือเปล่า หรือเขาทำร้ายจิตใจเรา เขาเจ้าชู้อะไรอย่างนี้ได้นะ ถามว่ารู้สึกยังไง ตัวเขาเองอะยัง ยังตัดคุณไม่ได้อะ นกรู้สึกว่าตัวเขาเองยังอยากที่จะพูดคุยกับคุณสื่อสารคุณมานะคะ ยังไม่ยอมแพ้ในความสัมพันธ์นี้ ถ้าเกิดเป็นช่วงเวลาที่คุณและเขาหายกันไป ก็คือเป็นช่วงที่หายไปพักหนึ่งเดี๋ยว เดี๋ยวจะกลับมา เดี๋ยวจะวนกลับมานะคะ เพราะว่าไพ่ของการที่จะวนกลับมาขึ้นมาเยอะมากจริงๆ อืม คุณและเขามีความแตกต่างกันนะคะ ต่างกันในเรื่องของวัย ในเรื่องของภาษา ในเรื่องของเชื้อชาติได้ คุณทั้งคู่เป็นคนเก่งเหมือนกันค่ะ มีความสามารถ มีความเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็เจ้าเสน่ห์ เป็นคนที่ฮอตเหมือนกันอะ อืม มาดูซิ เขาจะทำยังไงนะคะ เขาจะทำยังไงนะคะ คนคนนี้ คนที่ชาวราศีเมษเกี่ยวข้องด้วยนะคะ เขาจะทำยังไง หาวิธีการที่จะติดต่อชาวราศีเมษมาแน่นอนนะคะ คนคนนี้ เขาฝันถึงคุณด้วยนะ หรือมีการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ให้ให้คุณใจอ่อน ให้คุณให้โอกาสเขาอะไรอย่างเงี้ย พลังงานชาวราศีพิจิก ธนูนะคะ ชาววันจันทร์ คนเก่าๆจะติดต่อมาหาคุณนะคะ คนที่ห่างหาย เขาอาจจะรอจังหวะเวลาที่จะติดต่อคุณมาอยู่นะคะ สิ่งที่เขาจะทำนกมองว่า เขาคิดได้นะ เขาคิดได้ละว่าคุณสำคัญกับเขาแค่ไหน เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ คนคนนี้นะ คนที่หายไปจากคุณ คนที่เงียบไปจากคุณนะคะ หรือไม่ได้คุยกันเนี่ย โอ้ไม่มีเลยวันไหนที่เขาจะไม่กังวลเกี่ยวกับเรื่องของคุณ เขาทนความคิดที่มันหมกมุ่นอยู่กับคุณไม่ได้แล้วอะตอนนี้นะ เขาจะต้องแอคชั่นนะคะ เขาใช้ความคิดเกี่ยวกับเรื่องของคุณเยอะมากจริงๆชาวราศีเมษ เดี๋ยวยังไงเขาก็จะติดต่อมานะคะ คนคนนี้เนาะ มาดูความรู้สึกของ ชาวราศีเมษหน่อย คุณรู้สึกยังไง กับเขาค่ะ อืม เราไม่อยากทำอะไรแล้วอะในเวลานี้ถามว่าลืมเขาแล้วหรือยัง ก็ยังไม่ได้ลืมนะ ยังรู้สึกดีๆด้วยอะ ยังรักนะคะ เขาทำให้เรารู้สึกหัวใจสลายหรือเปล่านะ เขาไม่ชัดเจนกับเราเนาะ หรือว่าจบกันมาแบบกระทันหันนะคะ หรือเราไปรู้เรื่อง ความจริงอะไรบางอย่าง รู้พฤติกรรมของเขานะคะ เขาแอบทำอะไรลับหลังเราไหม หรือรู้บางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับการกระทำของเขาเนี่ยแหละ ทำให้คุณตัดจบกับเขามาก็ได้นะ นกมองว่าคนคนนี้ คือเขาไม่ไม่ชัดเจน เขาไม่เลือกไม่ตัดสินใจสักทีอะไรอย่างนี้ไหม ทั้งๆที่คุณก็ให้โอกาสเขามาเยอะนะ Hierophant เนี่ย นะ ให้สามดาบค่ะ เขาทำให้คุณเสียใจ เขาไม่จัดการ เขาไม่ตัดสินใจ เขาค้างคานะคะ เขาไม่ชัดเจน มีในนี้หมดเลยอะพลังงานของเขานะคะ คือคุณพยายามมามากแล้วกับคนคนนี้ เขาดื้อกับคุณนะ เออ เขาเป็นคนที่ดื้อนะ เขาเด็กกว่าคุณได้นะคะ คุณรู้สึกยังไงคะ คุณเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้แล้วค่ะ คุณพร้อมตัดใจละ นะ ถ้าจะกลับมาก็ต้องพิสูจน์ตัวเองแหละ ไม่งั้นไม่คุยเนาะ ต้องให้ความเชื่อมั่น ต้องพิสูจน์ตัวเองเพื่อเรานะคะ อืม ชาวราศีเมษเองก็แบบมีความ เย่อหยิ่งในตัวเอง ยืนหยัดในตัวเองได้เหมือนกันนะคะ ตอนนี้คือคุณเข้มแข็งมากๆเลยอะ การที่เขาจะกลับมาบอกเลยว่าไม่ง่ายสำหรับเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า แนวโน้มเป็นยังไงนะคะสำหรับ ความรักชาวราศีเมษ แนวโน้มนะคะ ขอดูแนวโน้มเลย แนวโน้มเป็นยังไงคะ The Moon นะคะ The Chariot The Devil อืม เด็กถือกระทานะคะ เจ็ดถ้วย Seven of Cups คือคนคนนี้ เขาเจ้าชู้ก็จริง มีตัวเลือกก็จริง แต่เขา ไปจากคุณไม่ได้ค่ะ เอาจริงๆนะ จะมาง้อคุณ เขาจะยอมสยบอยู่ที่คุณจริงๆนะคะ คนคนนี้คือ เนี่ยค่ะ ติดต่อมาแน่นอน เพราะว่าเหมือนตัวของชาวราศีเมษเองนิ่งมาก แล้วก็ดูเด็ดขาด ดูตัดเขาจริงๆอะนะ กลับมาอยู่กับตัวเองได้ เยียวยาชีวิตของตัวเองได้แล้ว ความรู้สึกของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะ แนวโน้มคนคนนี้จะติดต่อมา เขายังไม่ ได้ถอดใจหรือไปไหนจากคุณนะคะ ยังรักคุณอยู่นะ ให้ห้าดาบ ขอดูซิ บางท่านบางคนความสัมพันธ์นี้มีคนที่ไม่เห็นด้วยนะคะ หรืออาจจะเป็นครอบครัวก็ได้นะ มาดูซิ เขาจะมาตามมาง้อคุณทุกวิถีทางเลยอะ คิดถึงคุณนะคะ อยากกลับมาในชีวิตของคุณ เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณให้ได้ค่ะ แนวโน้มนะ แปดถ้วย อืม แปดดาบ สามดาบนะคะ อืม Nine of Swords คือถ้าในกรณีที่เขามีคนของเขาอยู่แล้วเนี่ยนะคะ นกมองว่าเขาก็ดึงคุณกลับเข้าไปในสถานการณ์เดิมๆนะคะ คือทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจ เป็นความสัมพันธ์ที่คาดหวังไม่ได้ ให้ความชัดเจนอะไรกับคุณไม่ได้ ยังเป็นในลักษณะของสามดาบอยู่นะคะ รักสามเศร้าเนาะ แต่ถ้าเกิด เขาไม่ได้มีใครอะนกมองว่าเขาก็ จะพยายามในความสัมพันธ์นี้มากขึ้น สองดาบคืออะไรคะ อืม นกมองว่าเขาจะตัดสินใจที่จะชัดเจนกับคุณนะ อ่า จะทำให้คุณรู้เลยว่าคุณคือคนเดียวของเขาอะ คุณคือคนที่เขารักแล้ว แล้วกลับมาในครั้งนี้คือ อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณ เขาจะพิสูจน์ความรักครั้งนี้ให้คุณได้เห็นเลยนะคะ อืม ถ้ามีตัวเลือกอื่นๆ คนอื่นๆ ก็คงตัดนะคะ เพื่อที่จะชัดเจนกับคุณอะนะ หกดาบก็คือเขายังอยากที่จะไปต่อกับคุณนะคะ ชาว ราศีเมษนะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคนโสดกัน บ้างนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ คนโสดชาวราศีเมษนะคะ เดี๋ยวนกขออนุญาตสับไพ่สักครู่นะคะ กรีดไพ่ก่อน ชาวราศีเมษคนโสดนะคะ เป็นยังไงบ้าง คนโสดพลังงานของคุณเป็นอย่างไรคะ อืม ทุกอย่างควบคุมได้นะคะ มีความสุขกับเพื่อนนะ มีความสุขกับเพื่อน อ่ะ นี่ไพ่นี่ออกมาก็เอาเลยแล้วกันเนาะ มีความสุขกับเพื่อนกับสังคมนะคะ มีเกณฑ์ออกงานออกสังคมอะไรมากขึ้นเนาะ พลังงานของคุณเนี่ย เป็นพลังงานของความสุข ที่อยู่กับตัวเองได้ มีคนเข้ามานะแต่อาจจะไม่ถูกใจในช่วงนี้อะไรเงี้ย คุณก็ วางแผนกับชีวิต ของคุณในเรื่องของอนาคตด้วยนะ The Sun โอ้ ไม่ ไม่ว่าก่อนหน้านี้คุณจะเป็นยังไงนะคะ อารมณ์ความรู้สึกของคุณอะคุณสามารถที่จะจัดการได้แล้ว ตอนนี้คือพลังงานของคุณเป็นพลังงานของความสำเร็จ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ความเบิกบาน ความสุข ความสดใส กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ ชาวราศีเมษคนโสด ความสำเร็จ เก้าเหรียญก็การเงินนะคะ มั่งคั่งมากๆ มาดูในเรื่องของความรักค่ะ จะมีใครเข้ามาไหม ห้าเหรียญ Queen of Cups Seven of Swords เก้าดาบ แล้วก็แปดเหรียญนะคะ นกมองว่ายัง ยังไม่มีใครถูกใจคุณในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีเมษ แล้วคุณกำลังมีความสุขกับชีวิตของตัวเองมากๆนะ หรือว่ายังเป็นช่วงที่คุณอยากจะโฟกัสในเรื่องของความสำเร็จของตัวเองมากกว่าเนาะ ความสุขในชีวิตของตัวเองอะ คือนกมองว่าในช่วงนี้มีคนมาชอบคุณ แต่คุณยังไม่ได้รู้สึก ว่าชอบหรือใช่ขนาดนั้นนะเนาะ อืม บางคนเข้ามาอยากจริงจังอยากชัดเจนกับชาวราศีเมษนะแต่ชาวราศีเมษไม่ถูกใจก็ทำให้คิดเยอะได้นะ อืม ตัวของคุณเอง ระมัดระวังตัวเองมากๆนะคะไม่ไม่ได้แบบเปิดใจให้กับใครง่ายๆนะแต่ไม่ใช่ว่าปิดนะเพียงแต่ว่าเราคัดคนที่จะเข้ามาในชีวิตจริงๆถ้าไม่ใช่ก็คือเราจะไม่เสียเวลากับ กับตรงนั้นอะไรประมาณนี้ ซึ่งนกมองว่าในช่วงนี้ชาวราศีเมษค่อนข้างมีอิสระให้กับตัวเองอยากทำอะไรก็ทำนะคะคุณมีความสุขกับชีวิตของตัวเองมากๆนะแล้วในเรื่องของความรักเนี่ย อืม คุณใจเย็นน่ะนะคุณไม่ได้รีบขนาดนั้นนะคะ เพราะการอยู่กับตัวเองคุณก็มีความสุขอยู่แล้วเนาะประมาณนั้นแล้วก็ แปดเหรียญเนี่ย ทำงานนะคะทำงานเยอะนะทำงานโฟกัสเรื่องการสร้างเนื้อสร้างตัวของตัวเองอะไรแบบนี้มากกว่านะคะก็จะเป็นพลังงานแบบนี้นะคะเก้าถ้วยอ่ะ เป็นพลังงานของความสุข คนที่ลันลา มีความสุขกับชีวิตไม่ได้คิดอะไรเยอะในช่วงนี้ไม่ได้มีความรักหรือใครที่แบบน่าดึงดูดคุณขนาดนั้นนะมีคนมาสนใจคุณนะแต่ คุณอาจจะไม่ได้สนใจใครที่เข้ามาขนาดนั้นนะคะคุณก็เลยแบบ ปล่อยไปเรื่อยๆดีกว่านะคะนะในช่วงเดือนนี้นะประมาณนี้นะคะยังไงก็ขอบคุณมากมายเลยนะคะทุกการรับชมรับฟังขอให้คุณมีความสุขในความรักค่ะสวัสดีค่ะ